โรงเรียนสยามกรการสี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่
และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาโพ
นี่นะคะมาถ่ายรูป
นะครับ พัฒนาการอำเภอดอนตาลครับ แล้วก็ผบหมวดตชดสองสามสี่ นายกเทศมนตรีเทศบาลผาสุกครับ แล้วก็รองนายกเทศมนตรีดอนตาล
นี่ค่ะกิจกรรมบ้านหนองหล่มนะคะ
นะครับ
บ้านแม่หวังเองค่ะ
เอา ครับ
โอ้ยจะ
และก็ในโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านกำนันศรีสวัสดิ์ นะครับกำนันตำบลโพไซ นะครับประธานจัดงานในวันนี้
เช็ค one two หนึ่งสอง
นะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานในพิธี นายชาคิดชุ่มจันทร์นายอำเภอดอนตาล กระผมนายศรีสวัสดิ์พรหมเสนา กำนันตำบลโพไซ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการเมืองดอนตาลน่าอยู่ผู้คนน่ารัก เพื่อประชาสัมพันธ์เขตเศรษฐกิจพิเศษ อำเภอดอนตาลในวันนี้ ซึ่งการจัดโครงการดังกล่าวนะครับมีกำหนดจัดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดมุจลิน บ้านหนองหล่ม ตำบลโพไซ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิถีชาวภูไทย ชาวไทยกะเลิง โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ สอง เพื่อเปิดพื้นที่สาธารณะให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ให้มีพื้นที่แสดงออก หรือทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ สาม เพื่อนำเสนอและประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์สถานที่ท่องเที่ยวและของดีบ้านหนองหล่มตำบลโพไซ และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ตลอดจนเป็นการนำเสนอ ให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักบ้านหนองหล่มมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ส่งผลต่อการสนับสนุนขับเคลื่อนพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอดอนตาลต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานโครงการเมืองดอนตาลน่าอยู่ผู้คนน่ารักเพื่อประชาสัมพันธ์เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอดอนตาลณบัดนี้
ครับเรียนท่านกำนันตำบลโพไซนะครับเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซ เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลดงหลวง เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนตาลผาสุกเรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในงานครั้งนี้เรียน ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรดอนตาล ท่านฝ่ายความมั่นคงนะครับตชดแล้วก็ ทีมงานของคณะกรรมการหมู่บ้านหนองลมและก็ชมรม กำนันตำบลผู้ใหญ่บ้านตำบลโพไซทุกคนแล้วก็พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมในกิจกรรมเปิดงานโครงการดอนตาลน่าอยู่ผู้คนน่ารักของอำเภอของเราในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านกำนันนั้นทำให้ทุกท่านได้รับทราบแล้วว่า สถานการณ์โลกทุกวันนี้ได้กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้น ทุกอย่างนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับคืนมาให้เข้ามาอยู่ในสภาวะเดิมก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ทราบมาว่าตำบลโพไซโดยเฉพาะบ้านหนองหล่มนั้นเป็นชาวผู้ไทยวิถีสายน้ำวิถีลำน้ำโขงซึ่งมีประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมาโดยตลอดนะครับผมก็เลยได้ประสานงานกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับพร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านว่าเราต้องการที่จะสืบสานต่อยอดประเพณีโดยเฉพาะบุญข้าวประดับดินซึ่งชาวบ้านหนองหล่มนั้นก็จะมีประเพณีไหลเรือไฟ อยู่เป็นประจำทุกปีนะครับในปีนี้นะครับก็เลยต้องการให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมนะครับก็เลยเอาโครงการนั้นมาร่วมด้วยช่วยกัน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี
คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณ